นกกลุ่มนี้จะไข่ไม่ยาก
ค่ะ
นะฮะให้ลูกทีก็ สี่ถึงหก ฟองอะฮะแต่ร้องเพราะอยู่นะครับเป็นเป็นนกที่ผมว่าเสียงเพราะอยู่
เสียงเพราะใช่ไหมลูกฮะค่ะ
สีสันก็จัดจ้านดี
ค่ะ
ก็จะเป็นสไตล์นกร้องเลี้ยงเอาไว้ฟัง
ค่ะ
zebra giant นะครับเป็นเป็นลูกนอกเลยพ่อแม่เป็นนกนอกครับไซส์ใหญ่หน่อยตัวนี้เป็น
ค่ะ ตัวใหญ่สวยเลย ค่ะ
green singing นะฮะเป็นลูกเพาะเวียดนามเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นนกเก่งมาจากเวียดนามเหมือนกันนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรี วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านพี่ป๊อปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
นี่เป็น rose bourkii นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้
ค่ะ
นกอายุปีกว่าแล้ว
ปีกว่า
ก็คือเอาไปก็สำหรับไปผสมอ่ะ
ค่ะ
ครับแต่ตัว
น้องนิ่งมาก <laughs> ค่ะ
ครับแต่ตัวนี้ไม่มีใบนะไม่มีใบแต่ว่านกนกอายุแล้วดูดูเพศจากสีสันพอได้แล้ว
ค่ะ
ครับถ้าตัวผู้หน้าเขาจะแดงกว่าตัวเมียหน้าเขาจะดำๆถ้านกอายุอายุปีกว่าๆแล้วนะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้านกเด็กจะดูไม่ออก
นิ่งมาก ค่ะ
ครับ ตัวนี้เราขายอยู่เจ็ดพัน
ราคาเท่าไหร่นะพี่
ครับ
ตัวละเจ็ดพัน
ครับ
ค่ะ หนู <laughs> หันมองหันมองแล้ว
อย่างนี้สันนิษฐานว่าตัวผู้เหรอครับ
ตัวนี้ตัวผู้ครับตัวนี้ตัวผู้เพราะว่าเพราะว่าดูจากสีที่หน้านะฮะที่แก้มนะตัวเมียเขาจะดำ
ตัวผู้ <laughs> ค่ะ ค่ะ
อ๋อตัวผู้นี่หน้าเขาจะออกแดงสว่างสีจะสว่าง
ค่ะ
ครับ อ่าอันนี้เป็น turquoisine นะครับสีนี้เรียก
ค่ะ
yellow opaline นะครับ
สีสวย
ก็ก็คือ ความแดงของสีเนี่ยช่วงหลังเนี่ยก็มันกำหนดไม่ได้แต่ว่าเรามาจากสายที่พ่อแม่เป็นหลังแดงอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางตัวออกมาแดงเยอะแดงน้อยอันนี้อันนี้ธรรมชาติกำหนดนะฮะ
ค่ะ
คู่นี้เป็นนกประมาณ ห้าหก เดือนละ ก็เอาไปก็ไปเลี้ยงอีกสักหน่อยก็
อันนี้
ผสมได้
อ๋อ เข้าคู่กันแล้ว
ก็คู่แล้วมีใบตรวจเพศเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะจับคู่ ค่ะ
คู่นี้นี่เราจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
ค่ะ
นะครับ เลี้ยงอีกไม่นานนะนกนกอย่างเงี้ยเลี้ยงไม่นานละเพราะว่าร่างกายสมบูรณ์ดีละ
ค่ะ
แค่รอให้ให้ร่างกายพร้อม
ค่ะ
สมบูรณ์ก็ น่าจะไข่ละนกกลุ่มนี้จะไข่ไม่ยาก
ค่ะ
นะฮะให้ลูกทีก็ สี่ถึงหก ฟองอะฮะ แต่จำนวนตัวที่จะได้ก็ส่วนใหญ่ก็สามตัวสี่ตัวก็ได้อยู่
ค่ะ
นะฮะก็ออกลูกทั้งปีอะครับ
ได้ทั้งปีนะคะพี่
ครับส่วนใหญ่ได้ทั้งปี
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ส่งต่างจังหวัดได้
อ่าถ้านกโตส่งได้ครับถ้านกไซส์อย่างนี้ได้แต่ถ้าลูกป้อนเนี่ยเรายังไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะส่งให้ลูกค้า
ค่ะ ค่ะ เพราะกลัวน้องไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่นอกจากเราดูว่าจังหวัดนั้นใกล้ๆมันเดินทางไม่นานก็ส่งได้
ค่ะ รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางร้าน
ได้ครับติดต่อจากเพจเลยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ คู่นี้เป็น turquoisine เหมือนกันนะครับจะเป็นจะเป็นสีเป็น
ค่ะ
dark green นะฮะ
ค่ะ
ตัว นกนกคู่นี้อายุประมาณสี่เดือนครับอายุยังยังเพิ่งเป็นรุ่นรุ่นเพิ่งโตขึ้นมา
ค่ะ สี่เดือน
ครับสี่เดือนตัวเมียนี่พอดีผัดขนหน่อย
ค่ะ
ขนหางหลุดกำลังขึ้นนะครับ ตัวผู้เนี่ย เป็น dark green ส่วนตัวเมียเนี่ยเป็น dark green opaline นะฮะ
ค่ะ
red front ท้องแดงถึงอกนะครับ แล้วก็คู่นี้มีใบตรวจเพศเรียบร้อย ก็ สามารถเลี้ยงรอเวลาเพาะพันธุ์ได้เลย
ค่ะ
ครับ คู่นี้เราจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะคู่หนึ่ง
ค่ะ
แต่คู่นี้สามารถแยกคู่ได้ก็คือถ้าลูกค้าอยากได้ตัวเมียหรือตัวผู้อย่างเดียวก็ก็คุยกันได้เพราะว่านกอายุยังไม่เยอะ
ค่ะ
เพิ่งประมาณสี่เดือนเนี่ยก็คือยังแยกคู่ได้ยังยัง
ค่ะ
เผื่อที่บ้านขาดเพศไหนก็มาแบ่งไปได้นะ
อ่า ค่ะ รับคู่ได้รับอ่า
ครับ
แยกเดี่ยวได้
แยกเดี่ยวก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับคู่นี้ก็ส่งต่างจังหวัดได้ไม่มีปัญหานกโตแล้วกินเองเก่งแล้ว
ค่ะ อ่า
ครับ
อายุเท่าไหร่นะคะพี่ถึงจะเริ่มพร้อมทำ
ประมาณแปดเดือนขึ้นไปก็เริ่มแล้วครับนกกลุ่มนี้มันมันนกเล็กอะฮะก็จะเร็วหน่อยแต่จริงๆโดยหลักเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยจะสวยกำลังดีที่สุดเลยนกจะสมบูรณ์ที่สุดเลยแต่ว่าขึ้นอยู่กับการเลี้ยงด้วยถ้าเราเลี้ยงดีมีกรงบินที่ขนาดใหญ่หน่อยเนี่ยให้นกได้บินเนี่ย
แปดเดือนขึ้น ค่ะ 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 อ๋อ แข็งแรง
พอสักอาใช่สักแปดเดือนเนี่ยเขาก็พร้อมแล้ว
ค่ะ พร้อมค่ะ
ครับ คนเลี้ยงต้องสังเกตจากอาการนกด้วยนะครับดูจากอาการดูจากน้ำขนว่าสมบูรณ์ไหมขนดีไหมนะฮะ
ค่ะ
แล้วลักษณะกรงบินต้องเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนดี
เป็นแนวนอนดีกว่าครับยิ่งยาวยิ่งดีครับเพราะว่าเขาจะได้บินได้เยอะใช่ครับบินขึ้นลงเนี่ยไม่ค่อยมีผลประโยชน์เท่าไหร่
ใช่ไหมคะให้เขาบินซ้ายไปขวา ค่ะ
นะบินแนวยาวจะดีกว่า
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
ครับตัวนี้ก็เป็น turquoisine เหมือนกันนะแต่เป็นนกเด็กหน่อย
ค่ะ
เป็นอ่า red front yellow opaline เหมือนกันแต่ตัวนี้เขาจะ
ค่ะ
มีความแดงจัดมากตัวนี้สวยมาก
อ่าสวย ค่ะ
เป็นตัวผู้ตรวจเพศเรียบร้อยแล้วเป็นพ่อนกเอาไปทำพ่อนกดีมากเลยเพราะว่าสีจัดมาก
ค่ะ
นะฮะ
สวย
แต่ตัวนี้เนี่ยมีคนจองไว้แล้ว
<laughs> จองแล้ว
<laughs> รอรอรอเขามารับแค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ
อย่างถ้าสีสีอย่างนี้เนี่ยเราจะขายอยู่ตัวหนึ่ง เก้าพันห้าร้อย บาทนะ
ค่ะ
ถ้าแดงขึ้นหน้าขึ้นหลังเยอะขนาดนี้เราจะ
ดู อ่า ค่ะ
ราคามันจะ ถูกแพงอยู่ที่ความแดงด้วยนะ
อ่าดูที่ความสวยของนกอีกทีหนึ่งด้วยนะ
ใช่ยิ่งยิ่งแดงมากก็ยิ่งแพง
ค่ะ
ครับเพราะว่าสีพวกนี้เนี่ย สายพันธุ์เนี่ยมาจาก พ่อแม่ที่แดงจัด แต่ว่าลูกเนี่ยบางทีออกมาเนี่ยมันบังคับไม่ได้ว่าจะให้แดงเหมือนพ่อแม่หรือว่าบางตัวออกมาอาจจะไม่แดงแต่บางตัวออกมาแดงกว่าพ่อแม่ก็มี
ค่ะ ค่ะ อ่า
แต่สายพันธุ์เนี่ยมันเป็นสายแดงๆอยู่แล้วฮะ
ค่ะ
เอาไปก็ไปพัฒนาต่อได้เลย
แต่ว่าอันนี้เขาจองแล้วนะ
ครับอันนี้เขาจองแล้วครับ
ค่ะ
กรงนี้เป็น zebra giant นะครับเป็นเป็นลูกนอกเลยพ่อแม่เป็นนกนอกครับไซส์ใหญ่หน่อย
ค่ะ ตัวใหญ่สวยเลย ค่ะ
ตอนนี้ว่าพอดีล็อตนี้เนี่ยตัวเมียเหลือน้อย เหลือตัวเดียวแล้ว
<chuckles> ค่ะ
ก็คือก็จะขายถูกลงมาหน่อยเพราะว่ามันจับคู่ไม่ได้ก็คือสำหรับคนที่มีเศษอยากจะหาตัวผู้ไปเข้าก็มาแบ่งไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คิดอยู่แค่ตัวละห้าร้อยครับลดลงมาหน่อยเพราะว่ามันจับคู่ลำบาก
ค่ะ
ต้องไปหานะฮะชุดนี้ก็อายุกำลังดีครับเอาไปก็ทำได้เลยไปไปถ้ามีถ้ามีตัวเมียหรือมีตัวเอ่อมีเศษตัวเมียจะมาเอาตัวผู้นี่ไปเข้าก็ได้เลยนกนกกำลังทำเลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไซส์ดีทุกตัว
ค่ะ
ครับ
เหลือตัวเมียแค่หนึ่งใช่ไหมพี่
แค่ตัวเดียวเองครับ
ค่ะ นอกนั้นจะเป็นตัวผู้
สอบสอบถามครับ เอ่อสายพันธุ์เนี้ยออกลูกตัวผู้ตัวเมียมากกว่ากันครับ
โอ้มันผมว่ามันน่าจะแล้วแต่แล้วแต่ธรรมชาติกำหนดอะไอเอ็นนี้ลำบาก
ค่ะ อ๋อ
แล้วอยู่ที่อากาศด้วย
ค่ะ
ครับ
ออกลูกกันทั้งปีไหมคะพี่
ครับนกเล็กส่วนใหญ่ออกทั้งปีอยู่แล้วครับก็จะจะบางลงไปหน่อยก็อาจจะช่วงหน้าฝนหรือว่าช่วงยกผัดขนนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
เพราะว่าถ้าอากาศปกติเนี่ยก็ออกเรื่อยๆอยู่ที่ที่การเลี้ยงของของคนเลี้ยงด้วยถ้าอาหารดีวิตามินถึงกรงดี
ค่ะ ค่ะ
ที่ตั้งกรงไม่มีอะไรมากวนเขาก็จะให้ลูกเรื่อยๆครับ
ค่ะ
คู่นี้เป็น Pale Head Rosella นะฮะก็เป็นนกรุ่นประมาณเจ็ดเดือนแล้ว
ค่ะ อ๋อเจ็ดเดือน
เป็นเป็นนกลูกเพาะฮะที่เกิดบ้านเรา
ค่ะ
ก็จะดีตรงที่ว่าไม่ต้องปรับตัวเยอะเพราะว่าไม่ต้องไม่แบบจะชินกับสภาพอากาศแล้วอะ
<chuckles> ค่ะ
ตอนนี้ว่า Pale Head เนี่ยถ้านกเด็กเนี่ยหัวเขาจะยังมีติดแดงๆอยู่
ค่ะ
แต่เพราะว่าพออายุสักปีหนึ่งเนี่ยหัวเขาจะเคลียร์เลย
อ๋อ
จะเป็นเหลืองนวลๆเลยทั้งหัวเลยสีแดงที่หัวจะหายไป
ค่ะ อ๋อ
นะฮะแต่ตอนนี้นี่ยังยังเจ็ดเดือนนี่ก็ยังถือว่าเด็กนะสำหรับนกไซส์ขนาดนี้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ตอนนี้ว่าคู่นี้เนี่ยเราตรวจเพศเรียบร้อยแล้วเป็นเป็นผู้เมียแล้วก็สลับสายเรียบร้อยอ่ามิ
ค่ะ อ่า สลับสายเรียบร้อย
เรียบร้อยไม่ได้มาจากพ่อแม่หรือพี่น้องเดียวกันอะไรเนี่ยฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ร้านเอามาจะสลับให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ไปเลี้ยงอีกนิดหน่อยไปปล่อยปล่อยกรงยาวๆบินบิน
ค่ะ
สักอีกสักสองสามเดือนนะฮะเดี๋ยวก็คงคงพร้อมถ้าขนเขาเนื้อตัวดีขนเนียนเดี๋ยวเขาก็เริ่มผสมแล้วฮะ
ค่ะ
นกคู่นี้ขายอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะก็
แยกไหมคะพี่หรือว่าต้องรับเป็นคู่
เอออันนี้ขายเป็นคู่เลยครับเพราะว่าเราเราตั้งใจจับคู่ให้แล้วเราไขว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ขายเป็นคู่ ค่ะ อ่า
ไม่ไม่ต้องไปหาไปหาสายจากที่อื่นเลยเพราะว่าไม่ใช่พี่น้องกัน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
นกนี้นี่เขาเริ่มผสมพันธุ์อายุเท่าไหร่คะพี่
จริงๆเนี่ยมีมีคนเคยบอกว่าถ้าเป็นลูกเพาะเนี่ยสักแปดเดือนถึงปีก็ก็เริ่มผสมแล้วฮะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่โรเซล่าเนี่ยจะประมาณสักสองปีปีกว่าสองปีฮะถึงจะพร้อม
ค่ะ ค่ะ โอ
นะแต่ว่าก็ก็มีคนเคยได้จากนกแปดเดือนเหมือนกันแต่ว่าเป็นลูกเพาะบ้านเรานะครับ
้ ค่ะ ค่ะ
คู่นี้ก็เป็น pale head rosella เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเป็นนกรุ่นรุ่นเดียวกันกับคู่คู่แรกอะครับ
ค่ะ <chuckles> จะเข้าหา
เป็นนกเจ็ดเดือนเหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะเชื่องคู่นี้จะนิ่งหน่อย
อ่า
แต่จริงๆก็เป็นลูกป้อนมาทั้งสองคู่นะฮะแต่คู่นี้จะนิ่ง
<chuckles> แอบแอบแอบ ค่ะ
แล้วก็
<chuckles>
สีที่หัวก็เดี๋ยวพอปีหนึ่งก็สีแดงก็จะหายไปจะเป็นเหลืองนวลหมดทั้งหัวสีฟ้าที่ตัวก็จะจัดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคู่นี้เราก็ตรวจเพศให้เรียบร้อยแล้วก็ไขว้สายให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นพี่น้องเอาไปก็ไปใส่กรงเตรียมเพาะพันธุ์เลยเลี้ยงให้สมบูรณ์อีกสักสามเดือนนะฮะผมว่าก็เริ่มแล้วล่ะโรเซล่านี่ก็มีข้อดีอย่างเขาก็ร้องไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยหนวกหูมากแล้วก็ไม่ร้องพร่ำเพรื่อเท่าไหร่แต่ร้องเพราะอยู่นะครับเป็นเป็นนกที่ผมว่าเสียงเพราะอยู่
<chuckles> ค่ะ คู่นี้นิ่ง ค่ะ ค่ะ เสียงเพราะใช่ไหมลูกฮะค่ะ
สีสันก็จัดจ้านดี
ค่ะ เขาเชื่องนะนะคู่เนี้ยเหมือน
คู่ ครับคู่นี้จะนิ่งเชื่องหน่อยคู่นี้ก็ขาย
อ่าเหมือนจะเข้าหา
ขายราคาเดียวกันครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นโกฟินนะครับ
ค่ะ
ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวผู้ก็ตรวจเพศแล้วเหมือนกันเพราะนกกลุ่มนี้จะดูเพศยากนะฮะก็เลี้ยงกินอาหารก็เหมือนนกฟินทั่วไปครับเป็นเมล็ดพืชขนาดเล็กแต่เจ้าตัวนี้เมล็ดทานตะวันก็กินถ้าถ้าเป็นตะวันทานตะวันเล็กนะครับก็
ค่ะ ต้องเช็คเพศ ค่ะ อ๋อเม็ดเล็กกินได้
กินได้กินได้ชอบอยู่นะฮะก็กินเหมือนกันเลยอาหารเสริมก็วิตามินผงชมพูอะไรเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็จะเป็นสไตล์นกร้องเลี้ยงเอาไว้ฟัง
ค่ะ
แต่ตัวนี้มันยังไม่ไม่ค่อยนิ่งหน่อย
อ่า ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะค่ะ
ครับ ครับไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แต่ว่าเป็นตัวผู้แน่นอนตรวจเพศเรียบร้อยแล้วสบายใจได้
อายุเท่าไหร่นะคะพี่นี้
อันนี้เราไม่แน่ใจเพราะมันนกนำเข้า
อ๋อนกนำเข้า
ครับน่าน่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นนกปี
ค่ะ อ๋อ เป็นปี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะคะนี้
ราคาตัวนี้ เจ็ดพัน ครับ
เจ็ดพัน
ครับอันนี้เป็นโกฟินเหมือนกันแต่อันนี้เป็นตัวเมีย
ค่ะ ตัวเมีย
ครับเราตรวจเพศแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ตอนนี้ตัวเมียเนี่ยเขาจะจะร้องไม่เป็นเพลงร้องไม่ไม่ไม่ยาวอะครับจะร้องสั้นๆก็ส่วนใหญ่คนที่เอาไปเลี้ยงคืออยากจะเอาไปเพาะพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันจะหายากหน่อยส่วนใหญ่เข้ามาก็เป็นตัวผู้หมดเพราะว่า
ค่ะ
คนจะเอามาฟังร้อง
ค่ะ
นะแต่นกกลุ่มนี้เนี่ยเพาะก็ทางเมืองนอกก็เพาะได้เยอะนะแต่บ้านเราผมยังไม่ได้ข่าวว่ามีใครเพาะได้บ้าง
อ่า ค่ะ
นะ
บ้านเราอาจจะเพาะยากเหรอคะ
ใช่ครับอาจจะเป็นที่อากาศนะเพราะว่าเขาอยู่เย็นอากาศเย็น
อากาศเหรอคะ อืม ค่ะเขาอยู่เย็น
ครับแต่ว่าเป็นนกที่แข็งแรงนะผมว่านกแข็งแรงแล้วก็เลี้ยงไม่ยากแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อ่า
มีความทนพอสมควร
ค่ะ
ไม่ไม่เปราะเลี้ยงง่ายอยู่
อืม
ครับ
แล้วถ้าเพศเมียราคาเท่าไหร่อะพี่
ราคาเดียวกันเลยครับ
อ๋อค่ะ
ราคา เจ็ดพัน บาทเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
หายากอยู่อะนะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีฮะช่วงนี้ไม่มีเลยน้อยมาก
ไม่มีค่ะ ถ้านำเข้ามาส่วนมากก็จะเป็นเพศผู้ใช่ไหมพี่ เพราะเขาก็จะเน้นไปที่ฟังเสียงร้อง
ใช่ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็นนกเก่าแล้วอายุอายุผมว่าน่าจะได้ครึ่งปีแล้วเข้ามาน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันมันนิ่งแล้วมันไม่ได้แบบเพิ่งเข้าเข้ามา
ค่ะ
ครับ ครับตัวนี้เรียกว่า black throat นะฮะ
ค่ะ
เป็นกลุ่มนกร้องเหมือนกัน ก็เป็นนกนำเข้ามาจากเวียดนามเหมือนกันเป็นลูกเพาะนะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็เป็นนกเก่งแล้วเดิมเขามีอยู่คู่มีมีคู่อยู่อีกตัวหนึ่งตัวนั้นก็เก่งเหมือนกันก็สองตัวลบกันนะตอนนี้
อืม <chuckles>
เมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนมีคนมาเอาไปแล้วตัวคู่กัน
ค่ะ อ่า
เหลือตัวนี้อีกตัวเดียว
อ่าเหลือนี้ตัวเดียว
นะฮะ
อ้าว หนูไปไหนแล้วลูก <chuckles> หลบ
ตัวนี้ร้องดีครับร้องดีแล้วก็
ค่ะ
เชื่องอยู่เริ่มเริ่มจะเล่นมือแล้วตอนนี้ดีดมือเริ่มเริ่มจะสู้เริ่มมาเล่นมือแล้ว
อ่า ค่ะ
แต่ว่าลบนกเนี่ยลบเลยเห็นนกนี่กระโดดใส่เลยแล้วก็ร้องเลย
เสียงเขาจะเป็นยังไงคะพี่นี้แนว
เออเขาจะร้องเอ่อออกแนวจะ ไม่ไม่คล้ายๆคีรีบูนแต่ไม่เหมือนคีรีบูนเขาจะหวานกว่าอันนี้อันนี้เขาเขาจะมีเอื้อนเยอะกว่าอันนี้เขาจะเป็นเป็นรัวแล้วก็มีมีบางบางคำที่ออกมาเป็นเอื้อนเอื้อนนิดหน่อย
อ๋อหวานกว่า อ่า ค่ะ
แต่ก็จัดว่าเพราะครับผมผมฟังในกลุ่มนี้ผมก็ว่า black throat ถือว่าร้องเพราะเลย
ค่ะ
ร้องน่าฟังนะครับแล้วก็
อันนี้ก็นำเข้าเหมือนกัน
ใช่นำเข้ามาแล้วก็เลี้ยงง่ายเป็นนกแข็งแรง
อ่า ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นนกทางแอฟริกาครับเนื้อดั้งเดิมเนี่ย
ค่ะ อ่า
มันก็
<chuckles> หนูไปไหนแล้วลูก
คล้ายๆสภาพอากาศคล้ายๆบ้านเราแต่อันนี้มันเป็นลูกเพาะแล้วก็
อ๋อ
ยังไงก็ไม่มีปัญหา
งั้นบ้านเราก็เพาะได้
พอได้ครับบ้านเรามีคนพอได้มีคนพอได้
ค่ะ ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะพี่
ตัวนี้ เจ็ดพัน เอ้าไม่ใช่ตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับมันจะมีนกเด็กอีกตัวอันนั้นอันนั้น
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย
ค่ะ
ครับตัวนี้เป็นนกเก่งแล้ว
ค่ะ
หิ้วไปไหนก็ร้องเลย อ่าตัวนี้เป็น black throat เหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นนกเด็กนะครับนกประมาณสามเดือน
ค่ะ อ๋อเด็กกว่า
นะฮะแต่ว่ายัง ยังยังร้องไม่จัดเพิ่งเริ่มเริ่มนะฮะตอนนี้ว่า
ค่ะ
เราเราเอามาเทียบให้ดูว่านกนกเด็กนกโตเนี่ยมันต่างกันยังไง
<chuckles> ค่ะ
ตัวนี้นี่ก็คือเพิ่งจะเริ่มเอง
ค่ะ
ต้องไปเลี้ยงอีกสักพักนึงอะฮะ
ค่ะ
ครับตัวนี้ก็เราขายอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
อ๋อถ้านกเด็กนะก็ราคาจะถูกกว่า
นะฮะแต่ ใช่จะถูกกว่าเพราะว่ายังยังร้องอะไรยังไม่จัด
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆถ้าลูกค้าจะเอาเนี่ยผมก็ยังยังให้รอก่อนเดี๋ยวผมเลี้ยงให้สักพักหนึ่งพอมันเริ่ม
อ๋อ
ร้องจัดกว่านี้ก็ค่อยมาเอาไป
ค่ะ
นะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมยังไม่ร้องยังไม่ร้องคือพวกนี้มาใหม่ๆเนี่ย นำเข้ามาใหม่ๆเนี่ยความที่เขายังเป็นเด็กเนี่ยก็ต้องต้องใช้เวลานิดนึงให้เขาชินพื้นที่ชินกรง
อ๋อ ตัวนี้นำเข้าเหรอคะพี่
นำเข้าเหมือนกันครับเป็นนกลูกเพาะ
อ๋อนำเข้าเหมือนกันอ๋อ
ลูกเพาะจากเวียดนามเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ ตัวนี้เป็น grey singing นะฮะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เป็นลูกเพาะของบ้านเราเองนี่เป็นนกบ้านเราพี่ชายเพาะครับ
อ๋อลูกเพาะบ้านเรา
ครับตัวนี้เป็นตัวผู้ตรวจเพศเรียบร้อยมีใบเพศ
ค่ะ
ครับอายุประมาณสามเดือน แต่ตัวนี้ร้องแล้วก็คือร้องอยู่ในกรงใหญ่แล้วก็คัดขึ้นมาตอนนี้อยู่ในกรงเล็กเนี่ยทางผมก็ฟังแล้วได้ยินแล้วว่าว่าร้องยังไงก็ร้องใช้ได้อยู่ฮะท่าทางแววดีฮะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเลี้ยงก็ง่ายเลี้ยงเหมือน black throat เหมือนอะไรทั่วไปกินอาหารนกฟินเหมือนกัน
ค่ะ
นะแล้วก็มีความแข็งแรงพอสมพอสมควรเลยไม่ไม่ไม่เปราะฮะพวกนี้
ค่ะ อันนี้ก็เพาะได้ในบ้านเรานะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องปรับตัว
ค่ะ
ก็ชินกับสภาพอากาศอยู่แล้วนะฮะตัวนี้เราจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท นะฮะแต่ตัวนี้ร้องแล้วฟังแล้ว หิ้วไปได้เลยสบายใจเลย
ค่ะ เขาเป็นนกฤดูไหมคะพี่ที่เพาะได้เนี่ย
คือพวกนี้มันเพาะไม่ง่ายนะมันมันผมมองว่ามันไม่ได้เป็นแบบฤดูหรอกเพียงแต่ว่า
ค่ะ ปีหนึ่งอาจจะได้สักกี่คอกพี่
ผมว่าสามคอกได้แต่ว่ามันได้น้อย
สามคอกได้ ค่ะ
บางทีได้ตัวบางทีได้สองตัวบางทีคอกหนึ่งไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
หนึ่งตัวสองตัว อ่า
มันมันมันได้ยากนะ
ค่ะ
กลุ่มนี้ได้ยากเหมือนกันเพาะไม่ง่าย
แต่เราก็ยังเพาะได้นะเนี่ย
ครับแต่บ้านเราเก่งฮะคนไทยเพาะได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับตัวนี้เป็น green singing นะฮะเป็นลูกเพาะเวียดนามเหมือนกันตัวนี้เป็นนกเก่งมาจากเวียดนามเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผัดขนไปเป็นเดือนเลยก็เพิ่งเพิ่งจะสมบูรณ์เริ่มเริ่มร้องขึ้นมาใหม่
เพิ่งเริ่มสวยเหรอลูก
ใช่ครับ green นี่ก็เลี้ยงง่ายเหมือนเหมือน blackthroat เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แต่ สีสันเนี่ยเขาสวยกว่า blackthroat เยอะแต่ว่าเพลงร้องเนี่ย
อ่า
blackthroat จะ ผมว่ามันจะหวานกว่านะของ blackthroat เนี่ยใช่
อ๋อเสียงต่างกัน
green เขาจะออกรัวๆซะส่วนใหญ่
อ่า ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าวิธีเลี้ยงการเลี้ยงการกินความเป็นอยู่เนี่ยเหมือนกัน
อ๋อ เหมือนกัน
ง่ายแล้วก็เป็นนกแข็งแรงทนดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็จำหน่ายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท
ค่ะ อันนี้เป็นเพศผู้นะคะ
ครับ ตัวนี้ตัวผู้ครับเพราะว่าถ้าตัวเมียเขาจะมีเส้นใต้คางอ่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ เหมือนมีสร้อยเหรอคะพี่
เป็นเส้นสีดำ ใช่เป็นสร้อยแต่ตอนนี้ตัวเมียหายากนะแพงกว่าตัวผู้อีก
ค่ะ อ่า เพราะว่าตอนนำเข้ามากันก็เอาแต่เพศผู้ใช่ไหมพี่ค่ะเขาก็เน้นไปที่ฟังเสียงร้องเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วก็ ใช่แล้วตอนนี้คนเนี่ยอยากจะเพาะเยอะหาตัวเมียกัน
อ่า ค่ะ
ไม่ค่อยจะมีอันนี้บ้านเราเพาะได้แล้วแต่ว่า
ไม่ค่อยมี
เพาะยากอยู่เหมือนกันกินก็เพาะยากก็ได้ลูกน้อย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ว่าเพาะทุกคู่แล้วได้ทุกคู่ได้เป็นบางคู่
อ่า ค่ะ เพศเมียก็มีเข้ามาน้อยอ่ะนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นกรงจีนนะเป็นกรงสำหรับใส่พวกเอ่อฮวยบีซอฮูอ่ะจะเป็นนกนกโตหน่อยนกไซส์ใหญ่หน่อย
ค่ะ ค่ะ
พวกกะลางพวกเอ่อฮวยบีซอฮูกะลาง
ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะนกกลุ่มนี้แล้วก็กางเขนบ้านพวกนี้ได้
ค่ะ
แต่แต่จะเพราะว่าช่องไฟก็จะห่างหน่อย
อ๋อ ช่องไฟห่าง ต้องเป็นนกตัวใหญ่หน่อย
ใช่ นกโตหน่อยนกโตหน่อย
ค่ะ
นกเล็กใส่ไม่ได้เดี๋ยวหลุด
ค่ะ
ครับใบนี้ขายอยู่ สองพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
มีผ้าคลุมมีอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเอาไปก็ใช้ได้เลย
ค่ะ อุปกรณ์ครบนะคะ
ครบเลยครับครับ
พร้อมผ้าคลุม
ครับส่วนข้างล่างนี่เป็นกรงกรงของทางเวียดนามนะฮะ
ค่ะ
เป็นกรงสั่งทำทางเวียดนามพ่น สอง เค
ค่ะ
เคลือบอย่างดีเลย นะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่าง
ค่ะ
จุดแตกต่างก็คือเรื่องลายอ่ะ
ค่ะ
แกะแกะลายเขาจะมีหลายแบบ นะเป็นเป็นลายมังกรลายเอ่อกระรอกกระลายช้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อมีให้เลือกหลายลาย
ใช่อันนี้แล้วแต่คนชอบ
ค่ะ อันนี้ก็นกเล็กได้นะ
ครับอันนี้เป็นพวก white eye กินปี green singing grey singing blackthroat พวกนี้ได้หมด
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นกลุ่มนกเล็กนกร้องขนาดเล็ก นะฮะ
ราคาเท่าไหร่นะคะพี่ถ้า
ใบละ สามพัน บาทครับ
สามพัน
มีอุปกรณ์ครบหมด มีผ้าคลุม
ค่ะ
มีถ้วยอาหารเรียบร้อย
ค่ะ อุปกรณ์ครบพร้อมผ้าคลุม
ครับ เอาไปก็ใส่นกเลี้ยงได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ถ้าต่างจังหวัดเราส่งได้ไหมพี่เอาส่งได้
ส่งได้ครับพวกกรงนี่ส่งได้ เราแพ็คได้
ค่ะ
นะฮะ ส่วนอีกใบหนึ่งนี่เป็นกรงทางจีนนะเป็นกรงจีน
เอากรงจีนค่ะ
เป็นทรงสี่เหลี่ยม สิบเอ็ดนิ้ว
ค่ะ
จะใหญ่หน่อย
อ่า ค่ะ
ก็เลี้ยงนกเล็กเหมือนกัน เลี้ยงพวก black throat พวก green พวก grey singing
อืม
เหมือนกันครับ เป็นนกเล็กเหมือนกัน
ค่ะ
white eye พวกนี้ก็ใส่ได้หมดนะ บางคนจะชอบทรงแบบนี้มากกว่าทรงกลม
ค่ะ
นะ
เป็นสี่เหลี่ยมอะนะ
อันนี้ ใช่สี่เหลี่ยม มีผ้าคลุมมีอุปกรณ์ครบเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ใบนี้ก็ขาย สามพัน บาทเหมือนกัน
ค่ะสามพัน
นะฮะ ครับ สามพัน บาทถ้วน
ค่ะ
แพ็คส่งได้เหมือนกันนะฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่องแพ็ค
ค่ะ
ครับ
ร้านพี่ป๊อปเปิดวันอะไรนะคะพี่
เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ
ค่ะ
ถ้าวันธรรมดาก็ติดต่อผ่านเพจ
ค่ะ
Pop Bird Home นะครับ
ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักรมีนบุรี
ครับ โครงการ สี่ ล็อก หนึ่งศูนย์เจ็ด นะ
ค่ะ
ครับ เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ แต่ว่าวันธรรมดาก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้
ใช่ติด
เบอร์ของทางร้านสามารถกดดูได้ที่เพิ่มเติมใกล้ๆกับคอมเมนต์ของคลิปนะคะ
ครับผม